คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงเองนะครับ มาครับวันนี้ก็อยู่กับอาแปะแล้วนะครับ เหมือนเดิมเลยหรือว่าเกม Caishen Wins นั่นเองนะครับทุกคน ก็มาเล่นในช่วงของ bonus time นั่นเองนะครับ ของรอบ3โมงเย็นจนถึง4โมงนะครับ ก็ เป็นรอบเย็น นั่นเองนะครับ ทุกคนก็มีเกมอาแปะมีเกมมาจอง1มาจอง2เลยนะครับ แล้วก็เกม PT ก็ค่ายอื่นจ็อกเกอร์ก็มีนะครับผมเกมกลุ่มวัฒนธรรมคือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับ เวลาในการเล่นเกมเวลาไหนเหมาะจะเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมแจ้งเข้ามากันในกลุ่มนะครับผมหาว่า แล้วก็กลุ่มวัฒนธรรมนะคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับลิงก์แรกนะครับ ผมจะปักหมุดให้แล้วนะครับทุกคนนะก็วันนี้มาตามคำขอเหมือนเดิมเลยครับกับ น้องเขาขอมาว่าให้เล่น 8x16 กับ 84 บาทนั่นเองนะครับ น้องเขาขอมาหลายรอบแล้วแต่ผมยังไม่ได้เล่นให้ดูนะครับว่าก็โอเค วันนี้มาจัดให้น้องสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันนะครับก่อนเข้าไปเริ่มเกมแล้วก็ใช้การกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับทุกคน ไปเราไปเรื่อยเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่กันที่หน้าเกมกันแล้วนะครับ ผมมีทุนมาที่ 1,600 นะครับ 1,600 กว่าบาทนะครับ ก็ อย่างที่น้องเขาขอมาเลยนะครับ ว่าให้เล่น84 บาท 8x16 8x16 ให้ดูหน่อยนะครับ โอเค ผมก็ มาจัดในช่องของพนักงานรอบเย็นนั่นเองนะครับ ผมขอ ปั่นทิ้งก่อนเลยกันนะครับ แล้วก็ โอ้โห แปะมาสวยงาม เฮ้ยทุกคนเกือบเข้าโอ้โหนี่แค่กด ก่อนจะซื้อฟรีสปินนะครับเนี่ย ผมขอจัดซื้อเลยเลยกันนะครับ ถามว่าที่ท่านผู้ชมขอมาสมมติว่าผมจะไม่ปั่นให้มันเข้าเลยนะเพราะว่ากลัวจะนานแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้าให้ตอนไหนนะครับก็บอกไม่ถูกกันผมก็เลย ซื้อเลยแล้วกัน แล้วก็มาหมุนเลยแล้วกันนะครับ มันจะได้รวดเร็วทันใจนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะแตกเยอะแตกน้อยนะครับ ผมนะ อย่างที่บอกไปนะครับว่า เล่นยังไงก็ได้นะครับ ผมได้เยอะได้น้อยดีกว่าเสียนะครับ ทุกคนก็จำเอาไว้ด้วยนะครับ มาครับ 8x16 ได้มาแล้วรอบแรกนะครับ ทุกคนกับ84 บาท แตกไหมหรือไม่แตกมาลุ้นกัน แต่ตอนนี้ว่าวไปแล้วครับ มาแล้วครับ เข้าไปอีกแล้ว4รอบ มันเร็วนะครับเพราะว่ามันแค่8หมุนเองไง8รอบก็คือ8หมุน6ก็คือตัวคูณนะครับ ซื้อไป200นะครับ แบบ4 บาทเราซื้อไป200นะครับ อย่างที่เห็นเลยครับผม ขาดทุน <laughs> อย่างที่เห็นเลยครับทุกคนขาดทุน แม่ไม้แรก อ่ะขอปัดสักรอบหมุนแล้วกัน เฮ้ยโอ้โห มีจะพิงแถว3ไม่มาเฮ้ยอย่าบอกว่าเข้าให้ก็ดีนะ เอาจริงๆนะว่าเข้ามันก็ดีเลยครับทุกคน ถามว่าไม่เข้าก็ผมก็จะซื้อ <laughs> โอ้ยไม่มาก็ซื้อสิครับ เหมือนเดิมครับทุกคน8x16เหมือนเดิม ผมจะมาแบบซื้อหลายๆรอบสักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันซื้อทีหนึ่งก็8รอบก็คือ8หมุนเองแป๊บเดียวก็หมดโอ้โห หลุมดำซะแล้วรอบที่2นะขอจัดเลยแล้วกันรอบที่3นะครับทุกคน ตอนนี้เราขาดทุนอยู่นะครับ ขาดทุนไป500ไม่เป็นไร ก็ถือว่า น้องเขาขอมาก็เลยจัดให้ดูแล้วกันนะครับผม อย่างที่บอกไปนะครับว่าแตกหรือไม่แตกต่อ ก็รอลุ้นกันตอนจบนะครับ แต่รอบแรกซื้อไปนั้นขาดทุนนะครับทุกคนไป100 กว่าบาท รอบที่2ตรงหลุมดำ รอบที่3ก็ มาลุ้นกันครับ <laughs> เฮ้ยมาครับทุกคน73 บาท A โอ้โห A ไหลครับ แล้วก็10มาอีกคอมโบมาคอมโบ คนรอบที่2ได้มา ไม่ขาดทุนเลยนะได้ทุนกลับมาแล้วได้ทุนกลับมาแล้ว รอบที่2นะทุนของรอบที่2ที่ซื้อไป200นะครับทุกคนได้คืนมาแล้วตอนนี้ก็หากำไรว่า จะได้สักเท่าไหร่กัน3รอบสุดท้าย ทุกคนรู้สึกไหมว่า ต้นเดือนมา <laughs> อัพแต่มันรู้สึกแข็งๆอย่างเงี้ย ไม่รู้นะผมรู้สึกว่ามันแข็งไปอ่ะทุกคนเป็นเหมือนกันไหมว่ามันรู้สึกว่า มันแข็งๆมันไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่ โอเคประทัดมาครับ ก็จบไปครับทุกคนรอบที่3นะได้มา579 บาทก็ได้กำทุนกำไรมา300ตอนนี้ทุนอยู่ ทุนเราซื้อ ทุนเราพาไปที่1,600นี่รอบที่4แล้วเราซื้อรอบที่4แล้วนะครับ ไปเหมือนเดิมครับ8x16เหมือนเดิมครับทุกคน รอบที่4หลุมดำอีกแล้ว รอบที่5เฮ้ยเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยครับคุณ อะไรครับเนี่ยโอ้ยเกือบ รอบที่5แล้วนะ <laughs> บอกเลยว่ารอบที่5ตกหลุมดำไป2รอบแล้ว มาครับ14มาครับทุกคน16ต้องมาแล้วแหละโอเคครับ16มาแล้วไปครับไปลุยกัน เฮ้ย ไม่ค่อยแตกให้เลยแปะ ผมเองเล่นแล้วก็ท้อเหมือนกันนะ <laughs> นะครับเล่นไปก็ท้อเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ขอกำลังใจนะครับก็ช่วยกันกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนกดกระดิ่งกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ให้ผมมีกำลังใจสักหน่อย แต่ตอนนี้นะครับทุกคน โอ้โห ประทัดมา โอ้ยไหลไปครับ มันมาอีกว่าไงเอไหลอยู่10เอาไม่ขาดทุนนะได้ทุนกลับมาแล้วนะครับทุกคนแหมช็อตเมื่อกี้เลยประทัดมา จบนะครับทุกคน แค่มา380ตอนนี้เอาง่ายคือเท่าทุนที่พามานะครับ 1,600 ซื้ออีกครับทุกคน ขอกำไรสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันนะตอนนี้ยังเท่าทุนนะครับผมบอกเลยว่ายังเท่าทุนอย่างที่บอกไปครับทุกคนรู้สึกว่ามันแข็งไง เล่นเนี่ยดูทุกคนผมซื้อนี่รอบที่6แล้วนะ นี่รอบที่6เลยครับที่ซื้อไปเนี่ย16โอเคครับมาครับ เฮ้ยนี่หาว่ามันแตกกำไรสักพันผมก็น่าจะหยุดเลยแล้วกัน โอ้ยประทัดมาครับสวย4รอบครับทุกคน เฮ้ยขอกำไรสักนิดสักหน่อยได้ไหมแปะคิว เฮ้ยมาดีครับมาดีครับ โอ้สวยครับ อังเปาไหลไปโอ้โหชิงฉับชิงโอ้โห1,200ไหลอยู่ครับยังไหลอยู่ อือหือมาอีกมาอีก ประทัดแถว2ไม่มา เฮ้ยทุกคนได้มา1,452ครับอีก2รอบสุดท้าย โอ้โหว่าไว้ครับ1รอบสุดท้ายครับ เบาไปครับทุกคน โอเคครับทุกคนนะได้มา1,600ก็ กำไรอยู่ที่ 1,600 นะง่ายๆคือกำไรอยู่ที่ 1,600 เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนซื้อรอบที่6เราก็อยู่เข้าทุนอยู่ไง 1,600 ก็โอ้โห แปะแปะ แปะไม่มา <laughs> ติดกบ โอเคครับทุกคนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไม่ไปต่อแล้วนะกำไรอยู่ที่ 1,600 นะครับทุกคนพามาที่ 1,500 1,500 1,600 กำไรอยู่ที่ประมาณ 1,500 1,600 เหมือนกันนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ น้องเขาขอมาครับรอบก่อนก็ขอมาแต่ผมยังไม่ได้เล่นให้ดูก็รอบนี้น้องเขาขอมาอีกแล้วนะครับกับ 8x16 84 บาทก็ตามที่เห็นเลยนะครับว่ามันก็รู้สึกว่าแข็งไปนะครับทุกคน นะก็ ไม่ไปต่อจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แล้วก็อยากเข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะก็คอมเมนต์และคลิปได้เลยนะครับผมปักหมุดให้แล้วนะครับทุกคนส่วนกิจกรรมมีแน่นอนครับทุกคน ติดตามช่องผมไว้นะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้เล่นแน่นอนและก็ กำลังจะมีช่องสำรองว่าช่อง ไรอันคิง 2 นั่นเองนะครับอาจจะมาเป็นแบบ EP ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Close my eyes,